สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราจะมาเก็บดอกแคนานะคะ มันร่วงแล้วนะคะ มันคงจะร่วงนานแล้วเนาะ เรามาหาผักหวานแล้วก็ไม่ได้ผักหวาน เราก็ไปมาเจอดอกแคอีกแล้วนะคะ ดอกแคป่า เราก็จะเก็บดอกแคป่าไปกินเนาะ ไปจิ้มกับส้มตำนะไปลวกจิ้มส้มตำ หรือว่ายำมะม่วง หรือว่าจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้เนาะ ดอกแคป่า ดอกแคนานะคะ แต่แถวนี้เขาไม่รู้จักค่ะ แถวนี้เขาไม่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่กินกันด้วยนะคะ เรามากินเรามาเก็บเนี่ย มีแต่คนเขาจะถามเรานะคะว่า ดอกอะไรเอาไปทำอะไรมันกินได้เหรออะไรอย่างนี้นะคะ ปีที่แล้วเราก็มาเก็บตรงนี้แหละ มีแต่คนถาม เขาไม่รู้จักกินเนาะ สวยๆนะคะนี่ สวยมากเลย เยอะด้วยนะคะ ต้นมันก็อยู่ต้นนี้เนาะ นี่ค่ะ ดอกมันอยู่ข้างบนนู้น ก็ไม่ค่อยจะเห็นดอกมันเท่าไหร่นะคะ มันคงจะร่วงมานานแล้วเนาะ มันคงดอกมานานแล้วล่ะ เราเพิ่งเห็นค่ะ เรามาเก็บดอกแคกันนะคะ ดอกแคป่าหรือดอกแคนานะ คนแถวนี้เขาไม่กิน เขาไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรด้วย เขาไม่รู้ว่ากินยังไงด้วย เขาเห็นเราเก็บมีแต่คนทักนะคะ ดอกที่สวย มันแห้งเยอะแล้วนะคะ มันคงจะร่วงมานานเนาะ ดูมันแห้งไปสิคะเนี่ย นี่ เราน่าจะมาเก็บตอนเช้าๆเนาะ อันนี้มันตอนบ่ายแล้ว ปีที่แล้วเรามาเก็บ คนเจอเรามีแต่คนถามค่ะ ถามว่าเอาไปทำไม ว่าเอาไปกินว่าอ้าวกินได้ด้วยเหรอ เขาบอกเขาไม่เคยกินอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็มีแต่ดอกสวยๆ พี่น้องจ๋า เสียดายมันแห้งไปเยอะแยะ เราไม่ได้มาเก็บมันเนาะโอ้ยเจ้าหมาตัวนั้น เขาก็มาดูเราเก็บด้วย อะไรอ่ะไปไหนมา นั่นเขาคงจะพัดหลงเจ้าของเขาเนาะ <laughs> แต่เขาไม่ดุอุ้ยมีมดแดงด้วย อืมเสียดาย อันนี้มัน หล่นอยู่ กลางทางเลยนะคะ กลางถนนกลางทางเดินนี่แหละค่ะ ทางเดินไปไล่ไปสวนของเขาเนาะ อืม ดอกแคป่าดอกแคนา หอมหอมด้วย ใต้ต้นมันหอมมากนะคะ จะลงไปเก็บแถวนี้ก่อน นี่ค่ะ มันค้างอยู่ต้นไม้ อืม แถวนั้นก็มีเยอะนะคะเนี่ย หล่นเต็มเลย อันนี้ที่เราได้นะคะ เก็บได้ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ